แก้วก็ดูแม่ด้วยสิหนูกลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆนะต้องมาไหว้แม่อีกเนี่ย
โอ๊ยพอแยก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 เธอก็ไปเข้าห้องนอนแล้วไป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 
เข้ามาเลยจ้า
แม่สวัสดีค่ะ
อาหวัดดีจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยกอแก้วเหนื่อยไหมลูกวันนี้
เหนื่อยค่ะ
คุณแม่ขายดีไหมคะ
ค่ะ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 อ้าว ก้านตองมาทำไมถึงไม่สวัสดีแม่เนี่ยต้นอ้อเขามาถึงแล้วเขาก็สวัสดีแม่เลยนะทำไมหนูถึงเป็นแบบนี้ทำไมหนูถึงไม่มีมารยาท
โอ๊ยแม่อะไรของแม่ตั้งหนาเนี่ยหนูกลับมาจากโรง
ทะเลาะกันอีกแล้ว
ก็ดูสิดูน้องสิทำไมไม่สั่งสอนน้องฮะกอแก้ว
ก็เพราะว่าหนูมีแม่แบบนี้ไงหนูกลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆหนูต้องมาไหว้แม่อีกอ่ะ
ก็แค่สวัสดีเอง
ก็มันก็เป็นแบบนี้กันทุกครอบครัวไงลูก
ใช่แล้ว
นี่แม่เป็นครูนะถ้าเกิดใครไปใครมาเขาจะว่าแม่ยังไงฮะ
ก็แล้วแต่แม่สิหนูเหนื่อยนะเนี่ย
ทำไมพูดกับแม่แบบนี้ขึ้นเสียงกับแม่แบบนี้หรอไม่อายเพื่อนหรอเพื่อนเขามาเนี่ย
แล้วจะทำไมอ่ะแม่หนูหิวข้าวเนี่ยกลับบ้านมาแม่เคยเตรียมข้าวให้หนูกินไหม
จะเอายังไงก้านตองเธอจะเอายังไงกับแม่
แม่หยุดก่อนแม่
แล้วจะทำไมล่ะแม่
เงียบเลยนะเธอไม่เกี่ยว จะเอายังไงกับแม่ฮะ
โอ๊ยทะเลาะกันอีกแล้วหยุดหยุดหยุด
กอแก้วก็ดูแม่ด้วยสิหนูกลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆนะต้องมาไหว้แม่อีกเนี่ย
โอ๊ยพอแยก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 เธอก็ไปเข้าห้องนอนแล้วไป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 
กอแก้วทำไมไม่สั่งไม่สอนน้องบ้าง
โอ๊ยแม่หนูก็ต้องเรียนหนูก็ต้องทำงานทำการบ้านของหนูไงจะมีเวลาที่ไหน
เอาใหญ่แล้วเห็นไหมน้องหนูเอาใหญ่แล้วเห็นไหมเถียงแม่จะชอดเลย
เดี๋ยวหนูจะบอกมาให้ก็แล้วกันนะ
ไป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 แม่เบื่อแม่รำคาญละ อะไรนักหนาก็ไม่รู้ต้นอ้องั้นหนูกลับบ้านก่อนก็แล้วกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ฮะ ใบบัวเห็นไหมต้องทำตามพี่นะพี่ต้นอ้อไปไหนมาไหนก็ไหว้แม่ตลอดเลยเข้าใจไหมลูก
ค่ะ หนูก็สวัสดีแม่ตลอด
ค่ะค่ะไปงั้นเดี๋ยวเราขึ้นห้องแบบน้ำลงเนาะ
ค่ะ
ฮัลโหลว่าไงต้น อ๋อ จะพาเราไปเที่ยวเหรอ เออ พอดีเลยเราไม่อยากอยู่บ้านอ่ะ กลับมาต้องมาสวัสดีแม่อะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ กี่โมงดี6 โมงนะมารับเรา โอเคโอเค เจอกัน ไม่อยู่บ้านละเที่ยวดีกว่า กอแก้ว อยู่ข้างบนไหมเนี่ย อยู่ในห้องนี้แน่เลย พี่กอแก้วอยู่ในนี้เปล่าเปิดประตู
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอเคโอเค พี่กอแก้วทำอะไรเนี่ย
โอ๊ย ก็หาหมอนข้างไงหมอนข้างพี่อะมันเน่าไปแล้ว
มันอยู่ข้างล่างนะมันหมอนหนุน
โอ้ ได้แล้วได้แล้วหนึ่งอัน
โอ้ย ไปคุยกับหนูข้างนอกหน่อย มีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะสำคัญมาก
เรื่องอะไร พี่ต้องรีบไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วนะ
โอ๊ยพี่หนูเบื่อ
พี่พูดไปละกันเบื่ออะไรอ่ะ
ก็หนูเบื่อแม่กลับมาก็ต้องสวัสดีอะไรก็ไม่รู้
ก็ต้องสวัสดีสิก็เขาเป็นแม่ คนอื่นเขาก็ทำกันแบบนี้หมดนั่นแหละก้านตอง
พี่กอแก้ว เดี๋ยว6 โมงเพื่อนหญิงจะมารับไอ้ต้นมะพร้าวอ่ะจำได้ปะไปดูหนังอ่ะที่ห้างอ่ะพี่ไปปะ
วิจริงเหรอก้านตอง
จริงสิไปด้วยกันปะแม่ไม่รู้หรอก
พี่กอแก้วกับพี่ก้านตองเขาคุยกันเรื่องดูหนังด้วยแล้วต้องไปบอกแม่
โอเค6 โมงเจอกัน ไปแต่งตัวอาบน้ำให้เรียบร้อยขอแบบแต่ง
โอ้ยไม่ทันแล้วไปอย่างนี้แหละนี่มัน5:30 5:50แล้วอีก10 นาทีเองไปเร็วๆโอ้ย
เฮ้ยพี่จะแอบคุณแม่หนีเที่ยวไม่ได้การแล้วเราต้องไปบอกคุณแม่ใหญ่คุณแม่ คุณแม่คุณแม่เรื่องใหญ่แล้วค่ะ
โอ้ยอะไรใบบัว
พี่เขาอะ
เดี๋ยวก่อนหยุดเรื่องพูดเรื่องพี่ได้ไหมแม่อารมณ์เสีย
ไม่ใช่หนูจะบอกว่าพี่เขาอะจะแอบไปดูหนัง
แอบไปดูหนัง
ใช่
โรงไหนอะ
พี่ก้านตองกับพี่กอแก้วอะ
เขาไปกันกี่โมงรู้ไหม
6 โมงตรงอะแม่
ได้ปะ แม่ต้องจัดการสงสัยต้องเป็นก้านตองแน่ๆที่จะพาพี่กอแก้วไป
ใช่
ก้านตองนี้นิสัยเอาใหญ่นะแม่ต้องจัดการขั้นเด็ดขาด ไปลูกไป
เมื่อไหร่จะออกมาวะเนี่ยรอนานแล้วนะเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เร็วๆหน่อยสิ มาแล้ว
ไปไปเลยเข้าไปเลยเร็วๆเดี๋ยวแม่มาเห็นแล้วนะ ยังไม่ได้ขอแม่เลยเนี่ย
ไม่ต้องขอหรอก
แล้วนี่จะไปไหนกันเนี่ย
ไปห้าง
ไปไปเร็วเร็วดี
เร็วเดี๋ยวแม่มาเห็นนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
เออเร็วๆขับไปเร็วๆไป
ไม่ทันแล้วลูกพี่เขาไปกันหมดแล้ว
ไม่ทันจริงๆด้วยแล้วก็หนีเที่ยวกันจริงๆด้วย ไปรอพี่เขาในบ้านลูกไป